Good morning ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่ของ Daily Diary นะครับว้า เอาจริงๆมันก็ไม่เช้าละประมาณเกือบเที่ยงแล้วล่ะ <laughs> ไม่รู้อะวันนี้มันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยแบบอยากอยู่นิ่งๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะมี plan ทำอะไรสักอย่างนะ แต่แบบ <sighs> ไม่รู้เป็นไรอะมันแบบเหมือนไม่ค่อยมีพลัง ในการทำอะไรเลย เดี๋ยวคงหาดูซีรีส์แล้วก็อาจจะรีวิวซีรีส์ไปสักเรื่องหนึ่ง เออคือช่วงก่อนผมเคยพูดถึงการ์ตูนเรื่องไอ้พลิกโฉมในเอ่อในในจืดชืดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละใช่ไหมเออผมว่าน่ารีวิวมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอน อื่นแล้วกันนะตอนนี้ขอ พักก่อนโอ้ยรถเสียงดังเหลือเกิน <laughs> ขอนอนต่อยสักแป๊บนึงนะ <sighs>
น่ารักจริง
เราจะไป ไดร์ผมแล้วก็ไปทำงานแล้วนี่สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ยใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เธอนี่สวัสดีอรุณสวัสดิ์กล้องหน่อยดิ
อรุณสวัสดิ์
เดี๋ยวเขาจะเอาฉันนี่ไปออกใน Daily Diary
เนี่ยดูผมเขาดูหน้าตา
แล้วนี่ลองทำหน้าตาที่แบบว่าหล่อที่สุดอะ
ดูโก้หน้ากบ
ให้กล้องดูหน่อย ทำทรงผมที่เท่ที่สุดให้กล้องดูหน่อย
นี่เลย
ว้าว หล่อเท่สุดๆไปเลย
นี่ เท่ที่สุดในศตวรรษ
Oh my god เพราะงี้ไงเขาถึงได้รักถึงได้หลง
อืม <laughs>
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ คือตามจริงวันนี้เราจะต้องไปทำงาน แต่ว่าเราอะลาครึ่งวัน เพราะว่าเราพาที่บ้านไปอนามัยไปหาหมอมา ก็เลยขอเขาลา แล้วส่วนตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับแม่ นัดกับแม่เอาไว้ กินข้าวเสร็จก็จะน่าจะไปทำงานนะคะ ก็ เมื่อวานนี้บอกว่าจะพาไปรู้จักกับเพื่อนใช่ไหม แต่ด้วยว่าฝนมันตกแล้วอะไรหลายๆอย่างมันไม่พร้อม ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อัดเป็น วิดีโอออกมา แต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะพาไปรู้จักนะคะ แต่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะ
อ่าแย่แล้วครับ ตอนนี้ปวดหัวผะอืดผะอมมาหมดเลย หลังจากเมื่อกี้นั่งเล่นเอาลาดไปแป๊บหนึ่ง อ่าปวดตา โอ้ยไม่ไหว เฮ้ยขอ ขอพักสายตานอนสักแป๊บ ไม่ไหวจริงๆนะมันปวดตาหมดเลย ผะอืดผะอมมาหมดแล้วเออ เออ อยู่ๆก็อยากกินมาเรียบ <laughs> ไปซื้อมาจากเซเว่น พร้อมยัง อืม อืม อร่อย อร่อย แต่แพง
เอ่อ เคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่เรามีสัตว์เลี้ยงแล้ว เราอยู่ในช่วงอารมณ์ที่เราเศร้าหรือว่าอะไรเงี้ย สัตว์เลี้ยง จะสามารถมีเซนส์รู้ว่า ว่าเรากำลังอยู่ใน ช่วงซึมเศร้าหรืออะไรประมาณเนี้ย และนี่ค่ะ ช่วงนี้ใบบัวมาตัวติดกับเราตลอดแล้วก็อ้อนเราเป็นพิเศษ เพราะว่าใบบัวน่าจะรู้ค่ะว่าเรา เราค่อนข้างเครียด แล้วก็เศร้ามาก ขอบคุณนะใบบัว รักใบบัวที่สุดเลย
เออเพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าตัวเองเป็นคนไม่แพ้อะไรเลยอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะแพ้อะไรสักนิดหน่อยอากาศอะไรเงี้ย ผมเพิ่งรู้สึกตัวเองว่าเออ กูว่ากูแพ้อากาศว่ะ <coughs> แม่งฝนตกปุ๊บแม่งไอเลยอะ นี่คือความจริงนะ <sighs> และนี่คือเมนูที่เราทำในวันนี้นะครับเป็นเมนูมันบด แม้ว่าเราจะลืมถ่ายในตอนเอ่อพรีแพร์เขาเรียกว่าอะไรในตอน เตรียมแต่ว่าเรามาถ่ายตอนที่กำลังอบอยู่นะครับอีกสักพักเลยแหละครับกว่าจะได้กินเราตั้งเวลาไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมง เฮ้ย
วันนี้ฝนตกค่ะ แต่ว่าทำไมก็ไม่รู้อากาศร้อนมาก แล้วก็แกงฮวยที่เราซื้อมาเมื่อวานยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ถุงหนึ่ง ก็เลย ขอกิน
ฮัลโหลครับผมตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มครับ แล้วแล้วมันเผาของเราก็ได้มาแล้ว <laughs> เอาจริงๆมันเสร็จมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันไม่ฟีลที่กินอะแต่ว่ามันยังร้อนอยู่นะ ร้อนมากด้วยนะขอบอกเลยเออ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะให้ดูนะขอหาที่วางแป๊บ นี่ มันเผา อืม คุณดูนี่สิตัวคุณ มันเผาของเจ๊ เดี๋ยวแกะครึ่งก่อนนะอื้อหือดูนี่นะ ไหนว่ามันเหลืองวะทำไมมันสีขาวสวยขนาดนี้เนี่ย อืม อืม เฮ้ย อร่อย <coughs> อืม อร่อยเลยอ่ะอืม หวาน อืม โอ้ย น่าอร่อย อืมไว้กิน อืม It's really good <laughs> วันนี้เราเป็นเชฟแล้วไง เชฟหนึ่งวันในการทำมันเผา สา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา ตอนนี้กี่โมงแล้วอะพี่แต้ว ตอนนี้เที่ยงคืนสิบสองนาทีค่ะ พวกเรา <laughs> อารมณ์ อารมณ์อะไรอะ อารมณ์ อารมณ์ไหนกันอะมา ออกมานั่งริมทะเล ข้างหน้าคือทะเลนะคะ น่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงคลื่นกัน
ไม่ได้พูดอ่ะ แต่เมื่อกี้พี่ต้องพิมพ์ไม่ได้เลย
ไม่มืดแต่รถพี่ฟิล์ม
ใครคะ อีสัตว์ห้าทุ่มค่ะ พี่แต้วค่ะ พี่หยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเพชร
ตอนนี้ ตีหนึ่งสี่สิบสอง
ตีหนึ่งสี่สิบสองเรากำลัง กลับบ้าน เริ่มคิดที่จะอยากกลับบ้าน พี่แต้วลิ้นเพชรบ๊ายบายให้กล้องหน่อย กลับบ้านก่อนนะ ได้เวลาไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแปดโมงเช้า บาย